าวเน็ตครับ จะให้ร้องเพลงตัดด้วยตัดผมด้วยใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
อ้าว ตัดผมครับตัดผม
อืม
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมทำไมถึงต้องตัดผม ผมมันคัน ผมมันแตกปลาย ผมมันยากไร้ ผมมันคนบ้านนอก ผมมันกระจอก ผม ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม เขามันสาวไฮโซ ผมเด็กโปโลเล่นแต่ไฮโลโปปั่นบ้านนอกคอกนาขี้กระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงนแกนเล่นแกนละพินแคนบ้านนาปราประเจ้านะคุกเคล้าโคลนตม ผมมาทับถม ผมคนอีสาน ผมคนบ้านๆว่าสั้นจริงใจ ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม คนเลี้ยงควาย ผมคนเลี้ยงวัว คุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอด ความรักมืดบอดเด็ดยอดผักกินหนี้สินพอตัว แม่คงจะกลัวเราไม่ชัวเงินทอง แม่คุณขอร้อง แม่คุณไม่ปลื้ม ต้องหยิบยืมเงินธกส ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ผมคนเลี้ยงควาย ผมคนเลี้ยงวัว คุณแม่บอกว่ามันจะไปไม่รอด ความรักมืดบอดเด็ดยอดผักกินหนี้สินพอตัว แม่คงจะกลัวไม่ชัวเงินทอง แม่คุณขอร้อง แม่คุณไม่ปลื้ม ต้องหยิบยืมเงินธกส ตัดผมครับตัดผม มันเจ็บจี๊ดจี๊ดนะถ้าคุณตัดผมโลกไปกลมกลมมันโถมมาทา ถ้าคุณมาเทแล้วถ้าคุณมาทิ้ง ถ้าคุณมาวิง ถ้าคุณมาลา ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ตัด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 ผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมสวัสดีครับชาวเน็ตครับ สวัสดีครับ นี่ก็คือน้องจูนมาตัดผมกับช่างอ้อน มันหาที่สุดเลยครับ มาจากโคราช โคราชบ้านเองนะครับ โคราชบ้านเองนี่มันร้องได้หลายอย่างนะครับ มันร้องเพลงได้หลายอย่าง อันว่าหลงนิดดอกเนอหลงหน่อยเหมือนอย่างคุยน้อยลงหนองว่ะ อันว่าหลงนมดอกเนอหลงน่องมันไม่วายดอกเนออีนางหนอ มาไกลๆครับ หลงป่าหลงโคกมันเล่นโบกหลงที่หลงรักด้วยใจดีนำเขากืนคลุงไม่ลงคลอลอใช่ใช่ ไอ้ความรักของแม่คุณนี่หลงคุณหลงเคย เหมือนอย่างควายน้อยนี่ลงหนอง เดือน12เอ่ยลงหนาว หลงอะไรก็ไม่เท่า มันหลงเลี้ยงไม่รู้ละมันตัวข้านี่หลงลมแม่พวงมาลัยไม่ว่าจะลง เลยครับ นี่ก็เป็นเพลงโคราชวันละคำนะครับ
วันละคำ
เอาต่ออีกก็ได้ครับ ใช่ไหม
ได้
อ้าวต่อไปอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงโคราชบ้านเราเองนะครับอดำปิดดำปีถ้าจันว่าลูกเขาดำไปเอาแป้งมาโปะจักแปดกระป๋องมันคือยังไม่หายดำเป็น นี่ก็เป็นกลอนนะครับกลอนฉ่อยนะครับ
อันนี้ตัดทรงอะไรครับ
อันนี้ตัดทรงรองทรงต่ำครับ ตอนแรกขึ้นเป็นรากไทรด้านหลัง ถ้าทำรากไทรจะทำอย่างนี้ครับเนี่ย ดึงคว่ำหน้าลงโดยใช้เบอร์2นี่ครับ ดึงคว่ำหน้าลงเนี่ยครับ แล้วเวลาจะตัดเป็นรองทรงเราก็จากคว่ำหน้าก็เป็นหงายขึ้นอย่างนี้ครับเนี่ย ครับเอาเพลงที่ตลกที่สุดก็ผมก็เคยร้องมาหลายครั้งแล้วเนาะ ท่านจะเอาอีกไหม
พอก่อนครับ
พอก่อนเนาะเอาท่านพูดทีนี้
จะร้องไห้เลยครับ ช่างบอกมาถึงช่างบอกว่าจะตัดจะโดตีแปลงให้กูนี่จะร้องไห้เลย
เอา เอาคุยไป
ช่างออนโหดที่สุดครับ นักล่ารอยยิ้ม
<laughs> เอาพูดไปมึงก็พูด
อันนี้คือของจริงเลย
เอามึงก็พูดไป
เอาผมฝากติดตามด้วยครับช่างออนกันงาจูนโคราช168ครับผมฝากด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ น้องจูนยองยองเล้ายองยองเล้าฮาลีกาโตเซมากุเตเซมเซมฝรั่งบอกว่าขอบคุณพอใจช่างมึงตายแน่ภาษาไทยเนาะครับขอบคุณครับ
แล้วก็ต้องกลับหลังให้หน่อยครับ
เอาลอยกระทงกลับหลังก็ได้
อ่ะลองเลย
วันพองเดือน10สิงน้ำก็สิงเต็มตะลองเราทั้งลิงชิงหลายสนิงกันจุกวันลงกระทอยลงวันวันลงกระทอยลงวันวันลงกระทอยบุญละจะส่งไหนเราใส่จุกเอ้าบุญละจะส่งไหนเราใส่จุกนะอิบยัวมีนะเดเทนเอ็มออนนะยูแคนเฮียนะอลิสตันบายอาฮันเด็ดไม้ อาฮันเด็ดไม้ห่างกัน500ไมล์ทะเลระหว่างลอยกระทงนะครับขอบคุณครับ กระทงกับตัวเรามันห่างกัน500ไมล์ทะเลเนาะ มันไม่ได้ว่ากันดีดอก นี่ครับคือร้านช่างอ้อนบาร์เบอร์เนาะ